อัปเดตข่าวสารวันนี้นะครับ คุณโอ๊ตบางแพงัดหลักฐานเด็ดออกมาอีกแล้วนะครับ เอ๊ยยังไงไหนบอกเหรียญไม่เคยไปที่ไหนมาก่อน แต่เหรียญล่อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ เผลอๆก่อนนั้นอีก ยุคนี้แล้วยังคิดจะปกปิดความจริงกันอีกหรือ โพสต์นี้เนี่ยมีการแนบรูปพระทองคำนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นทั้งแชทแล้วก็เฟซของเจ้าของน่าจะเป็นคนแรกนะครับของพระองค์นี้นะ มีโพสต์วันที่ ยี่สิบหก กันยานะครับ ร้อยเดียวอตกหัวหินประสบการณ์มันได้สอนอะไรหลายๆอย่าง ยังแนบรูปพระด้วยนะครับ ทุกคนคิดว่าไงครับ พระองค์นี้ได้มาจากการเขี่ยกองจริง ๆ หรือเป็นเพียง story ที่สร้างขึ้นมาครับพี่บอยท่าพระจันทร์เนี่ยเคยโพสต์ไว้นะครับว่ามือแรกขายไป หนึ่งร้อย ไม่รู้ว่าเป็นทองคำคนที่ สอง ขายไป สี่หมื่น บาทตามน้ำหนักทอง คนที่ สาม ขายไป สี่แสน บาทแบบมีคนดูปลอม คนที่ สี่ ขายบอยท่าพระจันทร์และเพื่อนอีกคน ห้า ล้านบาท โดนเต็มเท้าเลย อันนี้เป็นโพสต์จากเพจเหยื่อนะครับ ก็จะสื่อสารประมาณว่าพระเนี่ยได้ถูกขายไปที่โต๊ะสนุกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ช่วงหลังเที่ยงคืนนะครับ แต่เจ้าของเก่าเนี่ยน่าจะมีการนำรูปเก่านะครับมาโพสต์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กับวันที่ ยี่สิบหก อีกครั้งหนึ่งนะอะไรอย่างนี้นะ ทางเพจก็น่าจะอธิบายว่าพระเนี่ยได้มีการถูกขายไปจริง ๆ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่ามีการนำมาโพสต์ตามหลังในวันที่ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบหก นะครับ ประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นการอธิบายแชทนะครับที่พี่เจ้าของเนี่ยส่งไปหาพี่บอยท่าพระจันทร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็บอกว่าพระเนี่ยถูกขายไปแล้วในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เพราะว่าพี่บอยเพิ่งตอบในวันที่ ยี่สิบสอง นะ ทางเพจก็เหมือนจะอธิบายหลักฐานประกอบนะครับ ว่าพระเนี่ยมีการซื้อขายจริงๆนะครับ ไม่ใช่การสร้าง story ขึ้นมานะ อันนี้พี่อ้วนลอยฟ้านะครับโพสต์อีกหนึ่งหลักฐานแล้วกันนะครับ คือพระเนี่ยมีการซื้อขายกันที่โต๊ะสนุก เอส วัน นะครับ โดยมีเซียนระดับเบอร์ต้นๆเนี่ยประเทศช่วยกันดูนะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ช่วงเที่ยงคืนก็จะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ พร้อมแนบรูปนะครับที่มีวันที่ที่ได้ถ่ายรูปพระไว้ติดขาโต๊ะสนุกด้วยนะครับเนี่ยในโพสต์เนี่ยมีการแจ้งราคาซื้อในราคา สี่แสน บาทนะครับ แล้วก็ยังแจ้งอีกว่าถ้าทำได้เนี่ยก็นำไปขายเขาสี่ห้าล้านบาทอะไรอย่างนี้เลยนะฮะสรุปทุกคนคิดว่าไงครับ พระองค์นี้สร้าง story ไหม หลักฐานที่นำมาดีเบตกันเนี่ย ตรงไหมนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ